บวชนานเข้าก็แก่เขาให้เป็นอุปัชฌาย์ จ้างเป็นก็ได้คู่มือเนี่ยอยากเป็นแท้ๆอุปัชฌาย์มันได้เงิน10 พรรษาก็ไป สมัครสอบเป็นอุปัชฌาย์ตำบลนี้ยังไม่มีอุปัชฌาย์ แต่นี่กำลังวิ่งเต้นกันเยอะเถอะ ทีนี้ เมื่อเป็นอุปัชฌาย์แล้ว องค์ที่ไม่เป็นอุปัชฌาย์อย่างผมเนี่ย เขาก็เรียกว่าเป็นผู้ให้นิสัย นิสัยคือให้ พวกที่บวชแล้วเนี่ยจากอุปัชฌาย์อื่นก็ไปหาอยู่กับอาจารย์ อาจารย์นั้นเรียกว่าผู้ให้นิสัย ผู้ให้เราพึ่งพาอาศัย อาจารย์ผู้ฝึกมารยาทความเป็นอยู่ เมื่อเธอบวชนานเป็นรัตตัญญูร่วงการผ่านวัยก็ให้นิสัยแก่กุลบุตร ที่บวชใหม่ให้มาอาศัย เมื่อตนเองไม่ได้อบรมกาย อบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา ก็ไม่รู้จักจะอบรมกุลบุตรที่มาขออาศัยอยู่ กุลบุตรเหล่านั้นก็ไม่ได้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา เมื่อเขาไม่ได้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา เมื่อนั้นพระวินัยก็เลอะเลือน วินัยก็ไม่รู้ เมื่อวินัยเลอะเลือนพระธรรมก็เลอะเลือน ธรรมะก็ไม่รู้เขาไม่ได้สั่งได้สอนกันอะไร ไม่ได้พาไปก็เลอะเลือนไปเป็นไปเพื่อความไม่ตั้งมั่นเป็นไปเพื่ออันตรธาน แห่งศาสนาแห่งธรรมวินัย นี่สองแล้วนะอุปัชฌาย์ไม่รู้เรื่องแล้ว อุปัชฌาย์ก็ไม่ได้อบรม เดี๋ยวค่อยอธิบายทีหลังว่าอบรมกายอย่างไรอบรมศีลอย่างไรอบรมจิตอย่างไรอบรมปัญญาอย่างไรเราพูดกันมาแล้วล่ะ ต่อมา ข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญหนักก็ไปอีก ฟังให้ดีนะตัวนี้ที่เรากำลังจะพูดถึงมันระหว่างนกกระบอกมันร้องมาถ้าไม่จบพูดต่อกันใหม่ เมื่อกุลบุตรเข้ามาบวช อุปัชฌาย์ทั้งหลายก็ดี อาจารย์ผู้ให้นิสัยทั้งหลายก็ดีไม่ได้อบรมศีลไม่ได้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญากุลบุตรทั้งหลายเข้ามาบวชก็ไม่ได้อบรมกายอบรมศีลอบรมจิตอบรมปัญญา ต่อมาเมื่อ พระสูตรอันใด อันเป็นคำสั่งสอนของพระศาสดา เป็นหลักธรรมอันลึกซึ้ง เยเตสุตตันตาสูตรเหล่าใด ตถาคตภาสิตาเป็นภาสิตเป็นคำสอนของเราตถาคต คัมภีราคัมภีราลึกซึ้งมาก คัมภีรัฐามีอรรถมีความหมายลึกซึ้งละเอียดอ่อน นะ โลกุตลาเป็นเรื่องเหนือโลก เป็นเรื่องเหนือกิเลส สุญญตปฏิสัญญุตาประกอบไปด้วยความว่าง แต่ในพระไตรปิฎกฉบับหลวง ประกอบไปด้วยสุญญตาว่าสันนักไปอีกบัดเนี่ย จากมันยังสุญญตาในยินเดเสือ บ่แปลให้เฮาสับ แต่พวกไม่รู้บาลีมาเลยก็ไปอ่านไปแล้วก็สบืออยู่คือเก่า มันยังหนอประกอบไปด้วยสุญญตา ก็เห็นแต่สุญญตาเกินกระเวียผลกำลังเป็นเรื่องเป็นราวฟ้องกันอยู่นั่นยันตะผล มันยังแบบในสุญญตา สุญญะแปลว่าว่าง ตาแปลว่าความ สุญญตปฏิสังยุตตา ประกอบไปด้วยความว่าง คำสอนชั้นสูงที่ละเอียด ประกอบไปด้วยความว่าง ถ้ามีบุคคลใดเอามาแสดงมาชี้แจงอยู่ เขาจะไม่สนใจฟังไม่มีโสดลงฟัง ไม่มีความรู้สึกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดเป็นเรื่องที่น่าฟังน่าทำความเข้าใจ เมื่อนั้นก็เป็นไปเพื่อความเลอะเลือนแห่งธรรมเลอะเลือนแห่งวินัยเป็นไปเพื่อความไม่ตั้งมั่นไม่อันตรธาน เป็นไปเพื่อความตั้งมั่นไม่ตั้งมั่นเป็นไปเพื่ออันตรธานแห่งศาสนา ผมเกิดมานี่ไม่มีใครสอน ในลุ่มแม่น้ำโขงนี่ไม่พูดถึงเรื่องสุญญตานี่แหละแต่พูดทุกวัน ยะถาปัจจยังปาวัตมานังทาตูมะตะเมเวทางเต้นมาซิล่อนได้เลยยังหน่อยเป็นเนนหน่อยมันม่วน นิสโตนิชิโบสุญโยนั่น สุญโยนั่นว่างว่างว่าง พูดทุกวันแต่ไม่มีใครเอามาพูดสอนกันเลย คำสอนคำว่าว่างนี่สุญญตานี่หายไป แต่เขาไปต่อกันอยู่นู่น รู้สึกจะไปตีกันหนักหน่วงสอนกันอยู่ทางตอนเหนือนิกายมหายานนิกายเซน นิกายเซน จะว่าไปแล้วนิกายเซนนี่ไม่ใช่มหายานเป็นหีนยานเป็นเถรวาทอย่างเราแต่เข้าไปอยู่ใน พวกมหายานในเมืองจีนในญี่ปุ่น ฝึกกันให้เข้าถึงความว่าง ความว่างนะ จนนึกนะว่า20-30 ปีบวชมาในเพ่งหาแต่ความว่างให้เห็นความว่าง เมื่อเห็นความว่างแล้วก็ให้เข้าถึงความว่างต้องเห็นสักวันไหน คือเฮาเลี้ยวเห็นผลสักวันยังไม่ทันไปหอด เอิ้นว่าสุญญตา สมณะสมนุปัสสติ สุญญตาสมนุปัสสติ เห็นซึ่งความว่าง ละเอียดนะครับละเอียดมากๆเลย ถ้าเห็นอันนี้การปฏิบัติธรรมรู้สึกจะง่าย ไม่หนักหน่วงไม่ลำบากใจ เห็นทุกอย่างให้มันว่างแต่ความว่างไม่จะไปเห็นภายนอกมันเห็นอยู่ภายใน เพราะของภายนอกมันจะเข้ามาภายในเรื่องนี้ละเอียดต้องอธิบายกันหนักๆหน่อย ทีนี้เมื่อเห็นความว่างนี้ก็ ก้าวให้ถึงความว่าง สุญญตาภวกันติภวติ ก้าวลงสู่ความว่างยังสู่ความว่าง ครั้งแรกนี้ให้เห็นสักก่อน ในเมืองจีนเขาสอนกันอย่างนั้นในญี่ปุ่นเขาสอนกันอย่างนั้นแต่ก่อนเนอะ ในยุคประมาณสักพ.ศ. 1000 พันกว่าๆนี้เรื่องความว่างในโชติช่วงมากทางโน้นเดี๋ยวนี้ก็หายไปแล้ว เดี๋ยวนี้หายไปแล้วมหายานมีแต่บูชาลาภสักการะนาโมไตสื่อไตแปะกันในบัดนี้กวนออกกวนอิมอธิษฐานเอาลาภเมื่อคือกันบัด เรื่องความว่าอาจารย์ฮาโกอิทำตัวอย่างให้เห็นดีมาก เอามาเปรียบเทียบกับกรณีอาจารย์จันตะได้ ฮาโกอิ นั่นหนูคนเข้าถึงความว่างสุญญตาแท้ ว่ามันสุญญตาเฉยๆแบบที่เราได้ยินสุญญตาสุญญตา อาจารย์ฮาโกอินี่ท่านปฏิบัติธรรมมา เพ่งเห็นความว่างเข้าถึงความว่าง สุญญตาสมนุปัสสติสุญญตาภวกันติโหติ ก้าวลงสู่ความว่างเห็นความว่างก้าวลงสู่ความว่างหลังจากนั้นก็สุญญตาวิหารังเป็นอยู่ด้วยความว่าง ความยึดมั่นถือมั่นในสัญญาทั้งหลายหมดคำว่าว่างไม่ใช่ไม่มีนะมีทุกอย่างแต่ว่างจากสัญญาว่า เป็นอัตตาตนิยาอะไรต่างๆวันหนึ่ง เขามาด่าท่านทั้งบ้านทั้งเมืองเลย แต่อาจารย์ฮาโกอินเขามาด่าหมดทั้งบ้านในเรื่องของเรื่องก็คือว่า มีหญิงสาวคนหนึ่งตั้งท้องขึ้นมา แบบเดียวกันกับเรื่อง อาจารย์ยันตะเนี่ย ตั้งท้องขึ้นมา พ่อแม่ก็ด่า ถามรีดไถมึงท้องมากับใคร ทีนี้หญิงสาวนี่ ตั้งท้องกับ ชายหนุ่มหน้าบ้านพ่อค้าปลาเหมือนกัน แย่งกันขายปลาพ่อกับแม่ทะเลาะกันเป็น ไม่เบื่อไม่เมาแต่ลูกสาวกับลูกชายแอบรักกัน ก็เลยได้เสียกันตั้งท้องตั้งครรภ์ขึ้นมา พ่อแม่ก็รีดถาม ในที่สุดถ้าจะบอกว่า ท้องกับชายคนเนี้ย พ่อแม่จะช้ำหนักก็ไปอีกเพราะว่าเป็นศัตรูกันครอบครัวที่เป็นศัตรูกัน แต่พ่อแม่เคารพอาจารย์ฮาโกอิ หรือบางทีเขาเรียกเฮกโกอินฮาโกอิ ก็เลยโบ้ยไปนุ่นเพื่อให้พ่อแม่ได้ลดความโกรธลงเพราะว่าหนูท้องกับ ท่านอาจารย์ ฮาโกอิ มึงขักบอบาดนี่ โกรธก็ สุดโกรธแต่เป็นอาจารย์สุดที่รักเคารพบูชา เรื่องก็ดังกระฉ่อนไปทั้งหมู่บ้านทั้งคามนิคม ชาวบ้านพากันมาชี้หน้าด่าเลย แหมหลอกลวงโลกให้กามให้ไหว ดูสิทำไมทำอย่างนี้ได้ ด่าท่านจน ไม่มีที่จะด่าท่านก็นั่งเฮ้ย พอด่าจบแล้วท่านก็พูดได้คำเดียวว่า อย่างนั้นหรือ จังสันบอกนี่คือมันภาษาลาวเขาว่าเป็นจังสันบอก สามคำว่าอย่างนั้นหรือ จังสันบอกภาษาลาว ภาษาฝรั่งก็แปลว่า it that so เอาไว้สักคำก็ได้เขียนเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษหรืออะไร it that so it that so แปลว่าอย่างนั้นหรือ อย่างนั้นหรือ เขาด่าเหนื่อยเขาก็กลับไปวันหลังใครโผล่ขึ้นมาก็มาด่า ด่าจบท่านก็ it that so อย่างนั้นหรือ ต่อมาผู้หญิงคนนี้ท้องใหญ่ใหญ่ใหญ่คลอดได้บาดเนี่ย คลอดแล้วก็เลี้ยงมาหน่อย 2-3 เดือนพอมันรอดตาย พ่อกับแม่แล้วชาวบ้านเนี่ยพากันไปด่าแล้วเอาลูกเลี้ยงให้แก กินกับปากอยากกับท้องต้องรับผิดชอบต้องเลี้ยงดู ท่านเห็นแต่ความว่างนะท่านไม่ได้ยึดมันหรือมันเพราะท่านก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้เกี่ยวกันเลย ท่านก็บอกว่า อย่างนั้นหรือ อิดดัตโตเอาลูกมาไว้นี้ท่านก็เลี้ยงของท่าน ตั้งแต่ต้นไม้ในป่ายังเอามาปลูก สัตว์ในป่ายังเอามาเลี้ยงลูกคนแท้ๆจะปล่อยให้ตายได้อย่างไรเอามาทิ้งท่านก็เลี้ยง ชาวบ้านบางคนก็บอกเป็นยังไง พ่อลูกอ่อนลำบากไหมเลี้ยงลูก เหมือนกันเปรียบนะพ่อกับลูกเนี่ยบางคนเอาไปท่านก็บอกว่าอิดดัตโซอย่างนั้นหรือ ไม่ได้ไปฟ้อง ถ้าเป็นทุกวันเนี่ยเป็นอย่างไรสุญญตาทุกวันฟ้องนู่นฟ้องนี่วุ่นวายไปหมดเลย ฮะมาฟ้องเลย ด่าไปหมด อีเดโซอย่างนั้นหรือ เด็กนี่เลี้ยงมาอายุ 6-7 ปีทีนี้มีคนเข้าถึงธรรม ระดับโสดาบัน ที่ศรัทธาไม่หวั่นไหวแล้ว ถ้าโสดาบันไม่หวั่นไหวนะ ให้ทานเป็นแสนเป็นล้านถ้าหากยังไม่เข้าถึงศรัทธาศีลจาคะปัญญาอย่างมั่นคงพระพุทธเจ้าว่าศรัทธานุ่น นุ่นวางไว้ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแต่ถ้าลมพัดมาตะวันออกปลิวไปตะวันตกลมมาตะวันตกปลิวไปตะวันออกศรัทธาปุถุชนไม่แน่นอน แม้เขาจะให้ทานเขาจะ ให้อะไรมากๆก็ตามแต่ถ้าเขายังไม่เข้าถึงศรัทธาศีลจาคะปัญญาเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงกับเหตุการณ์ ทีนี้บุคคล 2-3 คนเนี่ย ใส่บาตรท่านไปบิณฑบาตใส่บาตรชาวบ้านไม่ใส่หรอก มีแต่เขาด่า คำตอบของท่านก็คืออิดัตโซอย่างนั้นหรือ 2-3 คนนี้ก็มาใส่บาตรว่าท่านอาจารย์ แม้ท่านอาจารย์จะไปตกนรกหลุมไหนก็ตาม จะผิดจะพลาดอย่างไรพวกผมก็ยังเคารพนับถืออย่างน้อยได้ฟังธรรมจากท่านอาจารย์ ผมได้เห็นธรรมจากท่านอาจารย์ ถ้าท่านอาจารย์เป็นคนตาบอด ก็เป็นตาบอดที่ถือตะเกียงส่อง ให้คนตาดีอย่างพวกผมเห็น คือ ผู้ที่สอนคนอื่นให้คนอื่นเข้าใจ แม้ผู้สอนยังไม่รู้อะไรเลยเนี่ยแต่คำสอนนั้นถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านว่าอันโททีปะทาโร ตาบอดถือตะเกียง อย่างในความมืด ตาบอดงมเศร้างมเศร้ามั่งถือตะเกียง มันบ่เห็นหงได้ตาบอด แต่ว่าเฮาตาดีเห็นโอ้คนเดียวไฟหุ่นๆมาละเราก็ไปหา แล้วก็ไปอาศัยไฟจากตาบอด ถ้าสมมติว่าผมไม่รู้เรื่องอะไรเลยแต่ผมสอนหลักธรรมให้แก่ท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายประพฤติปฏิบัติไป ได้ เบื่อหน่ายจางคายนิโรธาปฏินิสขาขึ้นมา ก็แสดงว่าท่านทั้งหลายตาดี มองเห็นอะไรต่ออะไรผมก็คือตาบอดถือตะเกียงให้คนตาดีได้ประโยชน์ สามคนบอกว่าท่านอาจารย์สั่งสอนพวกผมได้เข้าใจ ถ้าท่านอาจารย์เสมือนคนตาบอดแต่ก็ตาบอดถือตะเกียง พวกผมได้แสงสว่างจากตะเกียงของคนตาบอดอย่างท่านอาจารย์ แต่อย่างไรก็ตามทั้งโลกเนี่ยเขาจะลืม พวกผมก็ยังศรัทธาอย่างมั่นคงไม่ลืมหรอกครับและใส่บาตรให้ท่านอย่างนี้ท่านอย่าได้ลำบากใจเลยพวกผมจะเลี้ยงดูท่านว่าอย่างไร ท่านไม่ได้ประจบประแจงอีก ท่านก็บอกว่าอิดัสโซ จังสันบอก คำตอบก็คืออย่างนั้นหรือ นี่คือลักษณะผู้เข้าถึงความว่างการประจบประแจงรับนาอะไรมันก็ไม่มี ยกย่องมาท่านก็บอกอิดัสโซ อย่างนั้นหรือ ด่ามาก็ยังอิดัสโซเข้าไปอีก ทีนี้เด็กคนนี้7 ปีวิ่งได้แล้วเรียกพ่อพ่อพ่อแล้วไปสบายสบาย นางคนนั้น สำนึกผิดมานาน ชายหนุ่มก็ไปแต่งงานใหม่แล้ว วันดีคืนดีก็ไปกราบพ่อแม่ร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้น พ่อขาแม่ขาเราเป็นบาปมานานหลวงพ่อนั้นท่านอาจารย์ท่านไม่ได้มีอะไรเลยนู่นพ่อของเด็กมันแต่งงานใหม่แล้วถ้าหนูจะบอกสมัยนั้นตอนนั้นพ่อแม่คงจะโกรธหนัก ไปเอาลูกเรามาเถอะพ่อบาปหนักเลยท่านไม่ได้เกี่ยวเลย โอ้ยตรงนี้ทั้งพ่อทั้งแม่นี่ร้องไห้ระงมโอ้ไปหมดเลยบาปตายแล้วกูไปตกนรกหลุมไหน ประกาศบอกชาวบ้าน ชาวบ้านพากันไปขอขมาท่าน ท่านก็พูดคำเดียวว่า อย่างนั้นหรือ อิดัสโซอย่างนั้นหรือ จังสันบอ จังสันตี้เป็นภาษาลาวเขา มานี่ก็ขอลูกขึ้นด้วยบัดนี้ ขอไปเลี้ยงเราเลี้ยงให้ใหญ่เลยตั้ง7 ปี จะไปเลี้ยงเองท่านก็บอกว่า It that so อย่างนั้นหรือ เอาไป ไม่มีเวรมีภัยกันนะ ว่าง ความว่างเนี่ยอยู่ใกล้ๆมีอยู่ตลอด ทำความเพียรถ้าให้เห็นความว่างแล้วมันสบาย ไม่ได้ต่อสู้เลย พอเขาไปถึงความว่าง กิเลสก็เหาะหลดแต่ว่ากันไม่สู้กันถ้าไปถึงเมื่อมันซกล่มมันแห้งเอาตายเฉยๆซึ่งละเอียดหน่อยเราคงจะต้องพูดกัน มันสว่างมาแล้ว ท่านบอกว่าเยเตสุตตันตาตถาคตภาสิตาคัมภีราคัมภีรัฏฐาโลกุตลาสุญญตปฏิสังยุตา พระสูตรเราใดเป็นคำสั่งสอนของเราตถาคตเป็นเรื่องลึกซึ้งมีความหมายอันละเอียดอ่อนลึกซึ้ง เป็นเรื่องที่อยู่เหนือโลกเหนือโลกธรรมนินทาสรรเสริญสุขทุกข์รักชัง เหนือโลกก็คือเหนือโลกธรรมจนถึงอิตัสโซนะ ท่านบอกว่า ถ้ามีผู้ใดมาสอนก็จะไม่มีคนสนใจใฝ่ฟังในอนาคต แต่พระสูตรอันใดเยเตสุตตันตาสาวิกภาสิตาสาวกภาสิตาสูตรอันใดคำสั่งสอนใหม่ของสาวก พหิราเป็นเรื่องนอกแนว อัคราวิจิตรา เป็นคำสอนที่วิจิตรเป็นคำพูดที่ไพเราะ คำแม่นบ้านเฮากับคำแม่นสิเทศนั่นนี่หาวงามมากับบ้านนี้คือหูสั้นต้องล่องกันโลดบ้านนี่ใส่เสียงเอโก้เข้าไปเนี่ยม้วน บ่มีเลยมีแก่ยังไม่มีประโยชน์อะไรเลยมีแต่โทษ คำสั่งสอนอันเป็นภาษิตของสาวกรุ่นใหม่เป็นเรื่องนอกแนวแต่งขึ้นมาถ้อยคำไพเราะสละสลวย เป็นกาบเป็นกรเขาจะสนใจฟัง นั่นจะเป็นไปเพื่อความเสื่อมเป็นไปเพื่อความไม่ตั้งมั่นเป็นไปเพื่อความอันตรธานแห่งพระศาสนาความเลอะเลือนแห่งธรรมแห่งวินัย เพราะฉะนั้นเธอจงสังวรระวังจงละเสียจงสนใจในเรื่องนี้ สนใจได้บัดนี่ สมมติว่า ความว่างเนี่ยมันโบอยู่ไกลได้เข้าว่ามันอยู่ไกลๆเขานั่งสมาธิปั๊บเนี่ย เอาเนี่ย ดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก โดยตรงนี้มันจะสงบก็ช่างหัวมันไม่สงบก็ช่างหัวมันมันคิดก็ดูความคิดไป ครั้งแรกเราอบรมกายถ้าไม่อบรมกายไม่อบรมศีลไม่อบรมจิตไม่อบรมปัญญาไม่สามารถรู้จักความว่าง อย่างพวกเรานี่เราอบรมกายกันมาแล้ว อบรมศีลกันมาแล้ว กายของเราก็คือสิ่งจำเป็นแก่กายเรื่องอาหาร เราก็ไม่ได้กินมากกินพออยู่ได้ วันละครั้งเดียวในภาชนะอันเดียวเครื่องนุ่งห่มแล้วก็ไม่ได้หวังความสวยสดงดงามอย่างนี้ หลังจากนั้นที่อยู่อาศัยเราก็อยู่กันง่ายๆกายของเราก็ไม่ซูบผอม มีแต่จะแจ่มใสเบิกบานด้วยซ้ำไม่ใช่ว่าฝึกกายให้กล้ามเป็นมัดๆอันกายนั่นฝึกให้กิเลสอ้วน ตื่นขึ้นมาแล้ววิ่งให้กล้ามมันเป็นมัดๆฝึกกายอบรมกายภาวิตกายพัฒนากายให้กายพอเหมาะที่จะฝึกจิต ตั้งอยู่ได้ ฝึกท่านั่งฝึกอิริยาบถ นี่เขาฝึกกาย ฝึกศีล อบรมศีลการเป็นอยู่กับหมู่กับคณะเคารพพระธรรมวินัยการเป็นอยู่ด้วยกันอย่างสามัญญตาสม่ำเสมอ อยู่กัน40 50 60อยู่กันเป็นร้อยมันก็ไม่ทะเลาะกันถ้าเรามีศีลเป็นเครื่องร้อยรัด นี่เนี่ยอยู่กันไม่กี่องค์ทะเลาะกันสององค์สามองค์ทะเลาะกันแต่พวกเราอยู่กันมากๆนี่ศีลนี่ห่อหุ้มเหมือนลูกพ่อแม่เดียวกันไม่ทะเลาะกัน ทีนี้ก็มาถึงขั้นอบรมจิต อบรมกายอบรมศีลภายนอกได้แล้วก็มาอบรมจิต ท่านที่มาบวชใหม่ๆนี่ แล้วเห็นพระเก่านั่งหลับ ท่านก็คิดว่าเหตุจังไดกูสิหลับเป็น พวกบวชใหม่นั่งไม่หลับ แต่เดี๋ยวนี้ทำไมนั่งหลับเป็น นั่นคืออบรมกาย อบรมศีล พอมาสู่อบรมกายอบรมศีลกายกับศีลนี่สามัคคีกันอบรมภายนอกได้ดีแล้วก็มาอบรมจิต พอจิตเริ่มสงบไม่รู้จะกังวลอะไรมันก็หลับ พอมันหลับแล้วทีนี้มันหยุด เราไม่อบรมต่อไป ไม่มีทางที่จะแก้ไขอันนี้ไม่อบรมปัญญา จิตก็สุดอยู่เพียงแค่นี้ไม่ก้าวหน้าปัญหาใหญ่ของจิตคือง่วงเหงาหานอน ลังเลสงสัย ฟุ้งซ่านรำคาญ เกิดกำหนัดราคะใคร่อยู่กับกาม ไม่พอใจในความเป็นอยู่ไม่พอใจกับหมู่คณะไม่พอใจอะไรทั้งหมดทั้งหมดนี้ เป็นโรคของจิต เรียกว่าเจตสิโกโรโคโรคของจิต ทำอย่างไรจะแก้ง่วงนี้ได้นะ มันไม่ใช่ว่าจะแก้ไม่ได้ พระพุทธเจ้าว่าเทวานะอิจฉันติปุริสปรกมัสสะเทวดาก็กั้นไม่ได้ พระเจ้าก็กั้นไม่ได้ถ้ามนุษย์จะพยายาม แต่นี้ให้เทวดามาสิงให้หลับก็ยังกั้นไม่ได้ถ้าจะพัฒนา บ่พัฒนาเลย ต่อให้ฟังก็เสยมีแต่เสียดายนอน ถ้าอย่างนี้จ้างกระบงจักสิ่งที่เรียกว่าว่าง ความว่างไม่รู้หรอกเพราะว่าไม่ยอมพัฒนาเลยยอมแพ้ใส่คลิก surrender ขึ้นมา ไม่ใช่ไปง่วงอย่างกูเราก็เดียวแต่เหตุให้มันหลับ ซ้ำก็ไปยั่วให้มันหลับเติมกันไปเองไม่ได้พัฒนาจิตเลยสักน้อยหนึ่ง เรียกว่าภาวิตจิตอบรมจิตแล้วมาอบรมปัญญาจิตนี่มันเป็นขั้นเป็นตอน พออบรมให้มันสงบแล้ว อบรมให้มันแจ่มใสปโมทยังจิตตัง เนี่ย มาขั้นที่จิตในอานาปานสติ ขั้นจาก จิตตสังขารัง ปฏิสังเวทีปสัมปยังจิตตสังขารังหลังจากนั้นเราก็ขึ้นจิตตสังขารังรู้พร้อมเฉพาะจิตเดี๋ยวนี้จิตเป็นอย่างไร เป็นเครื่องมือฝึกอย่างดีมันง่วงได้การ มันไม่ใช่ไปต่อสู้ แบบกัดแขวกัดฟันใส่เอาความง่วงมาเป็นเครื่องมือฝึกตนเอง sublimate ได้การบัดนี้จะได้ลุยกับความง่วงดีๆฝรั่งเขามาอยู่เมืองไทย มาบวช วัดป่านานาชาติเมืองอุบล ฝรั่งมาเห็นมันนั่งหลับเหมือนกัน ฝรั่งนั่งหลับเป็นแล้ว ต่อมาฝรั่งก็เก่งกว่านั่นเอง ฉลาด ได้เครื่องมือฝึกอย่างละเอียดอีกแล้ว แต่ก่อนฝึกให้นั่งได้นาน เห็นคนไทยนั่งได้เก่งๆเราจะตายฝึกเอาไปมาเราก็นั่งได้ แต่ก่อนฝรั่งมาบวชปั๊บนั่งก็ลำบากปวดแข้งปวดขาคนไทยนั่งหลับใช่ เสร็จแล้วพอถึงช่วงนี้ฝรั่งนั่งหลับเป็น แข้งขาไม่ปวดแล้วทีนี้ฝรั่งมันไม่หยุดเพียงแค่นั้น บอกได้การ ท่านอาจารย์โรเบิร์ตสุเมโธท่านบอกได้การ เอาความหลับนี่เลยมาเป็นเครื่องฝึกฝนตนเองต่อไป เนี่ย ทีนี้วิธีมันหลับเนี่ย เราต้องอบรมจิตขั้นตอนต่อไป ที่ว่ารู้แจ้งเฉพาะจิตจิตเป็นอย่างไรจิตสลดหดหู่เศร้าหมองแจ่มใสเบิกบานจิตง่วงเหงาหานอนอ่อนแอรู้จักมัน รู้จักเข้าไปในตัวมันน่ะ เพราะฉะนั้นย้อนคืนมาสู่ตัวผู้รู้มัน พอมาเห็นตัวผู้รู้นี่พวกนั้นตัวผู้รู้นี่ว่าง แต่นี้พวกคนได้ยินเสียงนกกระเหว่าร้อง พวกคุณไม่ได้ตั้งใจฟัง ผู้รู้เขารู้เขาเอง วิญญาณธาตุออกมาทางหู เรียกว่าโสตวิญญาณ พระพุทธเจ้าเปรียบวิญญาณ เหมือนไฟ ไฟไหม้ไม้ หญ้าก็เรียกว่าไฟเกิดจากหญ้าแต่ไฟไหม้ขี้งัวโคไมก็เรียกว่าไฟเกิดจาก โคไมคือขี้งัว เหมือนวิญญาณเกิดทางหู เรียกว่าโสตวิญญาณได้ยิน เกิดทางตาตาเห็น รู้ทางตาวิญญาณตัวรู้จริงๆมันอยู่ที่ไหนรากลึกของมันวิญญาณธาตุตัวนี้เป็นตัวผู้รู้ ไม่ได้ตั้งใจฟังนะเสียงนกกระเหว่าเนี่ย เขารู้เองเราลองย้อนสิ ย้อนจิตย้อนสติคือมันดูตัวผู้รู้ตัวผู้รู้นี่เขาว่างๆเขาว่างๆไม่ยังไม่มีอะไรเข้าไปเขารู้แล้วก็เสร็จไป อย่างเราดูลมหายใจที่เนี่ย คุณดูลมหายใจไปถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ยินเสียงอะไรคุณหลับตาดูอยู่อย่างนี้หรือลืมตาดู นั่นเข้ามันติดกันละจิตกับลมหายใจติดกันทำอะไรมันก็ติดอย่างผมสวดมนต์ไม่ทันพวกท่าน เพราะว่าเวลาผมพูดจบหายใจเข้าเนี่ยจิตมันต้องมาคอยรู้ลมหายใจอีกทีหนึ่ง เนี่ยผมก็เหนื่อยแล้ววิ่งตามพวกท่าน อันนี้เรียกว่าสัญญาอีกอันอานาปานสัญญา ซึ่งพระพุทธเจ้าสอนมา ในสัญญา10อานาปานสัญญาเนี่ยไม่ต้องกลัวเจ็บไข้ได้ป่วยแม้แต่ตาย สามารถจะรู้วาระที่ตายได้ขอให้สัญญาความสำคัญมั่นหมายรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก ทีนี้พอเราดูอยู่เนี่ย มันรู้กันอยู่แล้วทีนี้เราก็รู้ฟากลมเข้าไปอีก ข้ามลมหายใจเข้าไปอีกว่า ผู้รู้ลมหายใจเข้าใจออกเนี่ยมันอยู่ที่ไหน ในนี้เรากำหนดรู้พอมันรู้มันติดกันแล้วข้ามไปรู้ตัวผู้รู้ว่าลมหายใจเข้าหายใจออก เราก็จะรู้ว่าโอ้ธรรมชาติอันนี้สันตาปณีตาธรรมชาติอันนี้ปานีตลำงับสงบละเอียดว่าง เขาไม่มีตัวตนเข้าไปตั้งใจรู้แต่ก็รู้เองตรงนี้เรียกว่า สุญญตาสมนุปัสสติ เห็นความว่างแล้ว มองเห็นความว่างแล้วมันอยู่ตรงนี้ หลังจากนั้นจึงสุญญตาภวกติโหติก้าวลงสู่ความว่าง ทีนี้เราไม่ได้ดูลมเราไม่ได้ดูความคิดเลย เราดูแต่ผู้รู้ว่างๆว่างอยู่กับผู้รู้รู้อยู่กับความว่าง ว่างอยู่กับความรู้รู้อยู่กับความว่าง กองหลุดลุ่งไปหมดเลย ตามอารมณ์ไม่มีเวลาที่จะโผล่ขึ้นมากับท่านถ้าท่านรู้อย่างนี้นะ พอมันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันคืนมารู้ผู้รู้ รู้อยู่กับอาการว่างๆว่างกับอาการพวกนั้นหมดกำลังไปเอง ไม่ได้เป็นพระอริยเจ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ตาม แม้ตรงนี้ละเอียดมากเลยผมไม่รู้จะพูดจังไร แต่ต้องพูด พูดจนไม่อยากฟัง ก็จะได้เห็นเอ้าเฮ้ยนี่มันสว่างแล้ว เพราะว่า6 โมงพอดีผมจะเดินทางไกล วันนี้มีงานและจะต้องกลับมาให้ทันงานศพเขา ความเจริญงอกงามในศาสนา ในศีลในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงบังเกิดมี แก่ท่านทั้งหลายโดยทั่วกันทุกรูปทุกองค์ทุกท่านทุกคนเทอญ